สวัสดีค่ะ อุ๋มนะคะจาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มพามาชมบ้านสวยนะคะ หลังมุมนะคะ ที่หมู่บ้านฮาบิเทีย-วัชรพลค่ะเดี๋ยวอุ๋มพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ บ้านนี้นะคะ มีพื้นที่ประมาณ 55 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 174 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็ 2 ที่จอดรถด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ บ้านนี้นะคะรีโนเวทใหม่หมดนะคะ ก็คือทาสีใหม่นะคะ ปรับปรุงพื้นใหม่ห้องน้ำใหม่นะคะ บางส่วนนะคะ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง สภาพดีพร้อมอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวอุ้มพาชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็ปูเป็นอิฐตัวหนอนแล้วก็โรยหินไว้นะคะ ก็ให้พื้นที่เดินง่ายเดินสะดวกนะคะ แล้วก็ ให้อารมณ์สวนรอบบ้านด้วยค่ะ ด้านข้างนี้นะคะเทพื้นไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำเป็นระเบียงยื่นออกมานะคะ ก็สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นปาร์ตี้ แล้วก็ทานอาหารนอกบ้านได้เช่นกันค่ะ รวมถึงตรงนี้นะคะ ก็ทำเป็นครัวนอกไว้นะคะ ก็คือสามารถปรุงอาหารทำอาหารซักล้างบริเวณตรงนี้ได้เลยค่ะ ก่อนเข้าไปชมในบ้านนะคะ อุ๋มพาชมห้องเก็บของตรงด้านนี้ก่อนนะคะ เราสามารถเก็บของได้จากบริเวณด้านหน้านี้เลยนะคะ สูงประมาณ 2 เมตรนิดๆนะคะ กว้างประมาณ 2 เมตรกว่าค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เจ้าของบ้านทำ built-in เป็นตู้เก็บรองเท้า ตู้เก็บของอเนกประสงค์นะคะ ไว้เรียบร้อยนะคะ 3 บานนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ เข้ามาในบ้านนี้นะคะ เราก็จะมาเจอบริเวณมุมรับประทานอาหารหรือมุมนั่งเล่นนะคะ สามารถจัดวางได้เลยตามใจชอบของผู้อยู่อาศัยนะคะ บริเวณด้านนอกตรงนี้นะคะ สามารถออกไปด้านข้างของบ้านได้นะคะ และก็บริเวณด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็เป็นห้องครัวที่เจ้าของรีโนเวทไว้ให้แล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์นะคะ มีซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นวางของนะคะ ส่วนเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาสำหรับทำอาหารสามารถออกไปด้านนอกได้นะคะ เจ้าของทำเป็นมุมสำหรับวางเตาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณนั่งเล่นนะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่สำหรับชมทีวีนะคะ ด้านนี้วางโซฟานะคะ เจ้าของรีโนเวททาสีใหม่ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยที่จะเข้ามาอยู่ต่อเนี่ยพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ พร้อมติดตั้งมูลี่ผ้าม่านมูลี่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ อุ๋มแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ด้านล่างใต้บันไดตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของอยู่ด้วยนะคะ เป็นห้องเล็กๆอยู่ใต้บันไดตรงนี้นะคะ รวมถึงมีห้องน้ำชั้นล่างอยู่มุมนี้ด้วยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็เป็นที่พักตรงชานบันไดนะคะ ซึ่งที่นี่ทำไว้กว้างมากๆเลยค่ะ ก็ทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยจากตรงนี้นะคะ รวมถึงมีหน้าต่างให้แสงอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วนะคะ บ้านที่นี่นะคะจะแบ่งเป็นโซนนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ และอีก 2 ห้องด้านขวานะคะ ทุกห้องติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชม Master Bedroom กันค่ะ Master Bedroom นะคะทำ built-in เตียงไว้นะคะ built-in ตู้ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึงเป็นห้องที่มีระเบียงออกไปหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตู้นะคะที่สามารถ เป็นตู้บานสไลด์แบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ดุ่มพาไปชม2ห้องนอนเล็กอีกด้านหนึ่งนะคะ มาห้องด้านหน้ากันเลยค่ะ ห้องด้านหน้านะคะ ก็ทำ built-in เตียงไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่นะคะ มีหน้าต่าง2ด้าน และก็เป็นไซส์ที่สามารถอยู่ได้จริงวางเตียง king size ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะคะ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ สามารถวางเตียงขนาด 3.5 ได้นะคะ หรือถ้าจะเป็น 5 ฟุตก็ยังได้อยู่นะคะ มีหน้าต่าง2ด้านเพื่อระบายอากาศได้เลยเช่นกันค่ะ ห้องน้ำสำหรับห้องนอนเล็กทั้ง2ห้องนะคะ สามารถใช้มุมนี้ได้เลยค่ะ เจ้าของรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งพื้น ทั้งผนัง แล้วก็สุขภัณฑ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ บ้านสวยหลังมุมนะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็อยู่ในแหล่งทำเลที่เดินทางสะดวกมากๆนะคะ คือตรงวัชรพลนี่เองนะคะ ใครสนใจฮาบิเทียวัชรพลนะคะ ติดต่ออุ๋มเข้ามาได้ที่ LINE แอดนี้เลยค่ะและหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ๋มฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ชอบด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบดีลดีๆก่อนใครค่ะ ขอบคุณค่ะ